สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ วันนี้เราย้ายโรงแรมนะครับ มาพักที่นี่นะครับ โรงแรม Explorer Lodge นะครับ เป็นโรงแรมเปิดใหม่นะครับ ในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นธีมแบบในป่าหน่อยนะครับ คือเรื่องทาซานนะครับ ในป่าในป่าหน่อย บรรยากาศรอบๆนะครับ จะเป็นป่าเลยนะครับ ทางเข้า เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นอีก feel หนึ่งเลยนะครับ โรงแรมนี้สวยมาก ตรงนี้คือที่รอรถนะครับ ที่จะขึ้นไปสวนสนุกนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ สวยมาก เป็นธีมทาซานนะครับพูดง่ายๆคือในป่านะครับ เดี๋ยวดูมุมกว้าง สวยมาก ขนาดทางเข้าก็ยังอลังการแล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวดูยาวๆนะครับนี่นะครับ บริเวณพื้นที่ด้านหน้านะครับ เดินเข้าไปข้างในครับโอเคตรงนี้ก็รถบัสมาส่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เอากระเป๋าลงตรงนี้นะครับ สวยมากโอเคเดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ภายในโรงแรมนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สวยงามมากนะครับ ธีมนี้ก็ยังไม่เคยพักนะครับ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเปิดใหม่นะครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ นี่โซน โอ้ อันนี้เป็นโซน ขายของนะครับ มีของเยอะมาก โอ้ กับเอ ของฝากเยอะมาก ของดิสนีย์นะครับ ของค่ายดิสนีย์นะครับ มีตุ๊กตาเสื้อผ้านะครับ พวงกุญแจ ครับ มีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ครับ
โอ้ มีสไปเดอร์แมนด้วยเหรออุ่น
ทำนี่คืออะไร
เดี๋ยวมาโซนล็อบบี้นะครับ สวยมาก ดูข้างบน ดูข้างบน โอ้ สวยจริงๆ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ จะพาเดินชมทั่วๆบริเวณ โรงแรมเลยนะครับ <laughs> ดูนะครับ การตกแต่งนะครับ สวยมาก โซนนี้ก็เป็นโซนเช็คอินนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินไปข้างนอกครับ ระหว่างทางเดินไปข้างนอกนะครับ ดีเหลือบเห็น อันนี้น่าจะเป็นโซนอาหารเช้านะครับโซนใต้ดิน โซนร้านอาหารนะครับอยู่ข้างล่าง โอเคเดี๋ยวเราเดินไปข้างนอกนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ ประมาณยี่สิบสามองศานะครับ โอ้สวยจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นสวนด้านนอกโรงแรมนะครับ เพื่อให้เราได้มาเดินเล่นถ่ายรูปนะครับ สวนสวยมาก ครับระหว่างที่รอเช็คอินนะครับ แล้วก็รอห้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเดิน ชมสวนด้านล่างก่อนนะครับ ก็จัดสวนได้สวยมากๆนะครับ เป็นตรีมทาซานนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคนจีนนะครับซะเยอะนะครับ ฟังจากภาษาแล้ว คนไทยยังไม่เยอะนะครับโรงแรมนี้ ตรงนี้จะเป็นโซน สวนด้านหลังโรงแรมนะครับ โซนด้านหลังจะติดทะเลเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นโรงแรมที่เราจะพัก ตรงนู้นตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โรงแรมที่เราจะพัก โซนนี้เป็นโซนด้านหลังโรงแรมนะครับ เดินทะลุออกมาตรงทะเลได้เลยนะครับ โอ้ สวยครับ บรรยากาศ ด้านหลังโรงแรมนะครับ สวนสวยมาก โอ้โน่น เมืองอยู่ฝั่งโน้นนะครับเมืองใหญ่เขาจะอยู่ฝั่งโน้น เส้นทางด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเดินทะลุกันได้นะครับเส้นทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเดินทะลุ ไปอีกโรงแรมหนึ่งได้นะครับ เขาจะมีหลายตรีมนะครับ โรงแรมในโซนดิสนีย์แลนด์นี้ก็จะมีโซนเจ้าหญิง โซน ทาซานเหมือนที่นี่นะครับแล้วก็เป็นปราสาทต่างๆนะครับ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเปิดใหม่นะครับ เราก็เลยลองมาพักที่นี่ก่อน นะครับ สวยทุกที่ครับแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินกลับไปรอข้างบนล็อบบี้นะครับระหว่างที่รอห้อง ก็น่าจะได้พาเด็กๆไปเล่นก่อนนะครับไปเล่นที่ ดิสนีย์แลนด์ก่อนนะครับ ห้องน่าจะได้ช่วงเย็นๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศด้านหลัง สวยครับ ด้านหลังก็ติดทะเลนะครับด้านหลัง ครับเดี๋ยวไปรอบนล็อบบี้นะครับเดี๋ยวจะถ่าย คลิปบนห้องพักให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับตรีม ทาซานนะครับ โอเค ครับเดินผ่านมาจุดนี้นะครับจุดนี้น่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ แต่ไม่มีน้ำนะครับ สงสัยที่นี่ไม่ชอบเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนแผนที่ต่างๆของโรงแรมนะครับ ก็จะระบุ โซนห้องนะครับของ Explorer Lodge นะครับ มาดู เมื่อกี้ที่เราเดินไปนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ มาด้านนอก ครับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำครับ โอเค เดี๋ยวจะตัดภาพขึ้นไปบนห้องนะครับ คลิปนี้เดี๋ยว ช่วงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ชั้นที่หก มั้งฮะเดี๋ยวเซเว่นนะ เจ็ดเจ็ดแต่เมื่อกี้เรากดชั้นที่หกเจ็ด เจ็ดห้าหกศูนย์ห้องเราเหรอ
เจ็ดห้าหกศูนย์
เห็นหนูสะดุ้งอยู่นะใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่หนูนี่คือน้าเอิญอ่ะ เจ็ดห้าหกศูนย์
เจ็ดห้าหกศูนย์ถึงหรือยัง
เอาอยู่ไหน เจ็ดห้าหก
ไหน
เดี๋ยวเราขอเพิ่มได้อยู่
เอาอุ้ยล่ะนี่ไงเจ็ดห้าด้วยนี่ไง
ห้องเราเจ็ดห้าหกสี่
ยังพอ
มีอะไรบ้างโอ้โห
คุณซื้ออะไรบ้าง
พี่มิ้นเดินก่อนเลย อ๋อมีเตียงคู่
คืนนี้เอาทำเป็นตุ๊กตาด้วยได้ ตอนนี้
อืม
เอาคืนนี้ห้องไหน
โอ้มีบรรยากาศข้างล่างนะมองเห็นไหม โอ เคกระเป๋ามาแล้ว ห้องนี้มี
เก็บเงินแล้ว
สองเตียง <laughs> มีสองเตียงตกแต่งด้วย
เหลือเท่าไหร่ขอดูหน่อย
มิกกี้เมาส์ โอ้ ทีวี มีทีวี มีอะไรอีก อ๋อมีนี่ มีน้ำสองขวดขวดใหญ่ มีนี่ด้วย โอ้มีกระจกใหญ่มากห้องน้ำยังไงเนี่ยอ๋อ โหพี่เอ็ม เป็นยังไงบ้าง
เละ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 
มีอะไรบ้างโอ้โห มีกล่องมาด้วย กล่องอะไร
กล่องอะไร
แก้วน้ำเปิดดูครับอ๋อกล่องอุ้ยไปใส่ดินสอได้นะ โอ้โห ไหนดูห้องน้ำหน่อยเซ
ด้วย
อีกแล้วที่นี่ ไม่ค่อยชอบเลย อะไรนะครับ
อะไรนะ
ครับ ห้องน้ำไม่มีสายฉีดตูดอีกแล้ว ไม่ชอบเลย
อันนี้คืออะไร
แล้วก็ shower นะครับ ห้องเล็กๆเอง
อันนี้มันคือถุงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ ถุงรองเท้าหรือเปล่า
มันมีรถไฟเหาะ
โอเค ห้องแคบๆ
ไอไอเอา
แต่ก็อยู่ได้
มีเป็นไม้
ตู้เสื้อผ้าด้วย ไม่ใหญ่
ชอบอันนี้
โอเค โอเค ห้องไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พามาชมโรงแรม Disney Explorers Lodge นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ